สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง JPS นะครับวันนี้จะมาพูดถึงประวัติเกม Dota ครับหรือที่เราเรียกกันว่า .A นี่แหละ ผู้สร้างก็คือคายซัมเมอร์ครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ UU เขาเป็นผู้พัฒนา mod นะครับdefense of the ancients อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเวอร์ชันแรกในปี 2003 นะครับต่อมาสตีฟกวินซูฟิกนะครับได้พัฒนาต่อต่อจากนั้นก็ iFrog นะครับบริษัท Valve Corporation เนาะ Dota ครั้งแรกเนี่ยปี 2003 ครับที่เกิดขึ้นมาเนาะ Dota 2 ก็ปี 2013 เวอร์ชันแรกเนี่ยที่ผ่านมาก็ประมาณ 21 ปีแล้ว ส่วน Dota 2 เนี่ยผ่านมา 11 ปี แนวคิดเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจจากแผนที่ Aeon of Strife นะครับในเกม StarCraft ซึ่งเป็นเกมจากค่าย Blizzard Entertainment โอเคไหมทีนี้มาพูดถึงประวัติของ UU บ้าง หลังจากสร้าง Dota เขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกมมากนักนะครับ <laughs> สตีฟกวินซูฟิกอะไรเนี่ยเขาพัฒนารูปแบบการเล่นเกมใหม่ๆ แล้วก็ฮีโร่ตัวใหม่ๆ ที่ทำให้ได้รับความนิยมก็คือคนนี้เนาะหลังจากออกจากทีม Dota นะครับเขาได้ทำงานร่วมกับRiot Games แล้วก็พัฒนา League of Legends ครับ ต่อมา iFrog เนี่ยเริ่มพัฒนา Dota All Star ตั้งแต่ปี 2005 เขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้พัฒนาแล้วก็ปรับสมดุลเกมให้ได้รับความนิยมเนาะ ต่อมาทีมของ Valve Corporation และเป็นหัวหน้าของทีมพัฒนา Dota 2 เนี่ย แน่นอนว่าไทม์ไลน์มาแบบนี้จะงงหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตารางไว้ให้ดูว่าเป็นแบบไหนเนาะ Dota เป็นเกมที่มีผลกระทบต่อวงการ e-sport แน่นอนครับอย่างมหาศาลเนาะ โดยการเป็นต้นแบบของเกม MOBA อื่นๆเนาะ แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในเกมที่มีการแข่งขัน e-sport ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เช่น รายการ The International นะครับ ข้อมูลของคายยูอูเนี่ยคายยูอูซัมเมอร์เนี่ย วันเกิดเนี่ยผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมหาได้ไหม แต่ว่าผมหาไม่เจอนะครับ เออแล้วก็อาชีพเป็นนักพัฒนาแผนที่นะครับ สัญชาติไม่มีข้อมูล ผลงานเด่นในปี 2003 ก็เนี่ยแหละเป็นผู้สร้างต่อมาก็ iFrog ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะเขาบอกว่าเขา 25 ในปี 2009 เนี่ยเขาบอกว่าเขา 25ก็ประมาณนี้อาชีพก็นักพัฒนาเกมนะครับ ตามที่เห็นเลย Dota 2 แล้วอะไรแบบนี้ผลงานเด่นเขาเริ่มพัฒนา Dota ตั้งแต่ปี 2005 นะครับ และต่อมาได้เข้าร่วมกับ Valve Corporation พัฒนา Dota 2 เนื่องจาก iFrog เป็นบุคคลที่รักษาความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ข้อมูลของบุคคลเขาจึงมีอยู่อย่างแบบเขาเรียกจำกัดไว้อะไรแบบนี้แม้ว่าเขาจะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้นำพัฒนา Dota All Star แล้วก็ Dota 2 แต่ iFrog เนี่ยเลือกที่จะไม่เปิดเผยตัวตนจริงนะครับหรือข้อมูลจริงชื่อจริง หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายของเขา โดยที่เขาสื่อสารกับแฟนๆ แล้วก็ชุมชนผ่านออนไลน์นะครับเท่านั้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามุ่งเน้นไปที่ผลงานของตัวเองมากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับในปี 2009 iFrog ได้เปิดเผยข้อมูลเล็กน้อยนะครับอันนี้คือขยายความจากเมื่อกี้เนาะทีนี้จะมาพูดถึง Aeon of Strife Dota นะครับ Aeon of Strife เนี่ยคืออะไร ผมขอเรียกสั้นๆนะครับ Aeon เนี่ยก็คือเป็นแผนที่ดัดแปลงนะครับ Custom Map ที่สร้างขึ้นสำหรับเกม StarCraft ซึ่งเปิดตัวในปี 1998 โอเคไหมโดยผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างแผนที่ของตัวเองผ่านเครื่องมือที่มีในเกม StarCraft ได้ครับ ความพิเศษของ Aion เนี่ยก็คือรูปแบบการเล่นจะควบคุมฮีโร่อะไรแบบนี้แหละ โครงสร้างเกมก็เป็น 3 เลน มีการมีส่ง unit มี creep ออกมาโจมตีอะไรเงี้ยคือเหมือนกันเลยทำลายฐานทัพของศัตรูคล้ายกับเกม MOBA ในปัจจุบันแหละ Aion เกี่ยวอะไรกับ Dota แผนที่ Aion ก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้สำคัญให้กับ Dota เนี่ยนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือประมาณนี้ แนวคิดการเล่นแบบ 3 เลน และการควบคุมฮีโร่ที่ถูกยกขึ้นมาเป็นต้นแบบก็แบบนี้แหละ Dota เป็นผลงานดัดแปลงของ Custom Map ครับสำหรับเกม Warcraft อะไรแบบเนี้ย Dota นำแรงบันดาลใจจาก Aion เนี่ยแหละมาพัฒนาความซับซ้อนมากขึ้น ประมาณแบบนี้มีฮีโร่มี skill มีไอเทมมีการควบคุมอะไรแบบนี้ครับ Aion เนี่ยสร้างขึ้นในปี 1998 Dota สร้างขึ้นในเกม Warcraft ปี 2003 ครับ ดังนั้น Aion อะไรแบบนี้ห่างจาก Dota ประมาณ 5 ปี ความเชื่อมโยงระหว่าง Aion กับ Dota ก็คือโครงสร้างเกมเหมือนกัน Aion แล้วก็ Dota โครงสร้างเกมพื้นฐานเหมือนกัน 3 เลนนู่นนั่นนี่ แค่มีแรงบันดาลใจมานะครับ คือสรุปง่ายๆ Aion เนี่ยเป็นแผนที่แรกที่วางรากฐานของเกม MOBA แค่นั้นเองครับ ประเด็นก็คือความลับของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาปิดตัวลับนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แล้วเขาเป็นผู้สร้างเกมที่ยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ยเขาจะไม่บอกชื่อจริงได้เหรอ จริงๆไม่ใช่นะครับ ความลับต่อสาธารณะ ไม่ได้แปลว่าความลับต่อบริษัท IceFrog หรือ UU เนี่ยอาจไม่ได้เปิดเผยชื่อต่อสาธารณะ เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวหรือหลีกเลี่ยงความกดดันจากแฟนๆ หรือวงการเกม แต่เมื่อทำงานกับValve Corporation เนี่ยนะครับผู้พัฒนา Dota 2 เนี่ยพวกเขาจะต้องให้ข้อมูลจริงถูกไหมถ้าผู้ชมจะเก่งแค่ไหนก็ต้องบอกข้อมูลจริงแหละ เพื่อลงทะเบียนการค้าถูกไหมครับทำสัญญารับค่าจ้างนะครับชื่อและข้อมูลของพวกเขาจะถูกเก็บไว้ในระบบของบริษัท ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อผู้เล่นหรือสื่อมวลชนนี่ใช่ไหมการสร้างเกมไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเนาะแม้ว่า IceFrog จะเป็นหัวหน้าทีมพัฒนา Dota แต่การสร้างเกมนี้ไม่ใช่ผลงานของเขาคนเดียว บริษัท Valve ก็มีทีมงานนักพัฒนานักออกแบบนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้นะครับโบนัสจากความสำเร็จหาก Dota 2 ทำกำไรสูง Valve Corporation อาจมอบโบนัสพิเศษหุ้นบริษัทให้ IceFrog ตามเงื่อนไขของสัญญาก็ได้ครับไม่มีชื่อจริงในวงการไม่ได้แปลว่าไม่มีรายได้นะครับถึงแม้เขาจะไม่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณะแต่เขาคงได้รับผลประโยชน์นะครับในฐานะพนักงานหรือที่ปรึกษาของ Valve แล้วรายได้ล่ะครับรายได้ของบริษัทหรืออะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมหาข้อมูลถูกไหมแต่ว่า Valve ไม่เปิดเผยรายได้จาก Dota 2 โดยตรงนะครับแต่เราสามารถประมาณการได้จากเงินรางวัลทัวร์นาเมนต์อะไรแบบนี้ได้ไหมเอาแบบปี 2016 ไหม623 ล้าน 2017 777 ล้านอาจจะมาถึงปี 2021 ก็ 1,200 ล้าน อันนี้คือเงินรางวัลที่รวมจากการขาย Battle Pass นะครับแล้วก็ไอเทมในเกม ซึ่ง Valve ได้ส่วนแบ่งจากยอดขายเหล่านี้อยู่แล้วแหละนะครับเดี๋ยวอธิบายให้อีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะงงเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้ด้วยตามนี้เลย ก็คือชื่อ UU บทบาทผู้สร้างดั้งเดิมของ Dota โอเคไหมท่านผู้ชมตามนี้เลยชื่อภาษาอังกฤษนะครับอันนี้คือตารางสามารถ stop และอ่านได้นะว่างงว่าแบบใครเป็นใครกันแน่วะเนี่ยอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ลองคำนวณรายได้ของ Valve Corporation แล้วก็เกมต่างๆ อย่าง Dota 2 ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปี 2024 โดยไม่ต้องการข้อมูลไม่ได้แม่นยำ 100% นะครับเพราะว่ามันซับซ้อนมากเนื่องจาก Valve ไม่เปิดเผยข้อมูลทางการเงินอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้รายได้ยังมีหลายแหล่งที่ไม่สามารถคำนวณได้ง่ายเช่นขายเกมผ่าน Steam การซื้อขายของในเกมผู้เล่นอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดครับข้อมูลที่สำคัญในการใช้ประเมินแบบเล่นๆกันเนาะสนุกๆนะครับ ปีที่ Dota เปิดตัวนะครับ Dota 2 เปิดตัวในปี 2013 พศ ก็คือ 2556 โดยมีการใช้โมเดล Free to Play ซึ่งสามารถทำรายได้มหาศาลจากการขายไอเทมในเกม เช่น skin Battle Pass นะครับที่ซื้อซื้อซื้อท่านผู้ชมเคยเล่นเกมอยู่แล้ว เนื้อหาพิเศษแบบเนี้ยรายได้นะครับก็ประมาณรายได้ Steam มีผู้ใช้งานกว่า 120 ล้านคนในปี 2024 ซึ่งคาดว่า Valve เนี่ยได้รับส่วนแบ่งนะครับโดย Battle Pass ของ Dota 2 เป็นแหล่งรายได้หลัก Battle Pass ที่วางขายทุกปีสามารถทำรายได้จากผู้เล่นได้มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์ก็ประมาณ 3,500 ล้านบาทไทยนะครับในบางปีเนาะโดยตัวเลขประมาณจาก Dota 2 ก็ปีละ 100 ล้านอะไรแบบนี้โดยเฉลี่ยช่วงหลายปี รายได้จาก Steam ก็ 4-6,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 140,000 ล้านบาทต่อปีจากการขายเกมบริการเกมอะไรแบบนี้ครับ คาดว่า Valve เนี่ยได้รับส่วนแบ่งจากการ Steam หรือประมาณ 30%จากการขายเกมทุกเกมอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือคาดการรายได้เยอะมากครับ มีเป็นแบบแสนล้านอะไรเงี้ยกันไปเลยเนาะรวมๆแบบเวอร์ๆกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ